สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ามื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามาเฮ็ดขนมดอกจอกดอกใจจ้าพี่น้องจ้าหรือสิเอิ้นดอกดาวเรืองก็ได้นะจ้าพี่น้องจ้าอะมาเฮ็ดกันเลยจ้าขั้นตอนแรกใส่แป้งมันจ้าแล้วก็แป้งข้าวเจ้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าใส่ซ้ำกันเด้อจ้าพี่น้องแป้งสองแป้งนี่เนาะจ้าถ้าเราใส่แป้งมันหลายปานใดก็แป้งข้าวเจ้าซ้ำนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าบัดหานี่ก็ใส่แป้งว่าวเนาะจ้ะแป้งว่าวนี่ใส่ครึ่งหนึ่งของแป้งสองแป้งนี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ตวงเด้จ้ะสูตรกาจ้ะสูตรอีหยา <laughs> พี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาใส่ไข่ไก่จ้ะพี่น้องจ้ะใส่ไข่ไก่สามหน่วยจ้ะอันนี้ก็สูตรกาคือกันจ้ะใส่เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือจักหน้อยเนาะจ้ะแล้วก็เทกะทิลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะกะทินี่สิใส่แบบแช่เย็นก็ได้หรือแบบบ่แช่ก็ได้เนาะจ้ะย่าบอกว่าถ้าใส่แบบแช่เย็นมันสิแป้งมันสิเซ็ตโตไวเนาะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้องจ้ะตามความชอบเลยจ้ะบ่จักสิบอกเนาะจ้ะพี่น้องว่าใส่หลายปานใดเนาะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปจ้านี่จ้ะเราก็ค่อยเทน้ำปูนใสลงไปก็คนคนคนให้เนื้อมันเข้ากัน จนว่าได้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าให้เนื้อมันเนียนประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยเหยาะลงไปจักหน่อยจ้ะเฮาก็มาค้างพิมพ์ใส่น้ำมันจ้ะอันนี้ทอดกินเองเนาะจ้ะพี่น้องทอดกินเองก็บ่ใส่น้ำมันหลายจ้ะน้ำมันมันแพงจ้ะซุมื้อนี้ยุคลุงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอิหยังก็แพงไปเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเว้ามาละสะออนสะออนน้ำมันขวดละหกสิบเจ็ดสิบจ้ะพี่น้องเอ้าพอพิมพ์มันร้อนเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ไปจุ่มลงอันแป้งที่เฮาผสมไว้นี่เนาะจ้ะโรยงาจักหน้อยเนาะจ้ะนี่งาดำนี่จ้ะมันก็จวดลงไปจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะดอกจอกดอกใจงามคักจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วสะอ่อนคักจ้ะเฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องสูตรง่ายๆเนาะจ้ะทำกินเองได้ที่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่สูตรย่าจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยเฮาก็ทอดมันเหลืองๆจักหน้อยจ้ะเฮาก็มาใส่อันนี้ ผู้ใดบ่มีไม้จั่งซี้ก็เอาใส่แก้วก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าถ้าใส่แก้วก็ขี้คร้านล้างเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาเอาตูดแก้วนั่นเนาะจ้ะพี่น้องงมขึ้นนะจ้ะเอาตูดมันหงายขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องนี่เฮาก็ทอดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะยามมันฟูขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องงามงามเนาะจ้ะพี่น้องนี่ย่าข่อยจ้ากับพี่สาวจ้าออกกำลังกายจ้าระหว่างรอทอดเนาะจ้ะพี่น้องอืมข่อยก็คาเบิ่งตั้งแต่ย่าออกกำลังกายจนว่าไหม้จ้ะก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า